ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Rockman X DiVE ครับผมก็เกมนี้ครับ Rockman นั่นแหละแต่ว่ามันมีการเล่นที่แตกต่างกันไปจากภาคดั้งเดิมนะครับคือกลายเป็นเกมมือถือนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวไปดูเลยกันแล้วกันว่าเล่นยังไงครับก็เดี๋ยวไปสู้ก่อนนะครับที่ระบบ Dive อ่ะก็จะมีเนื้อเรื่องแล้วก็มีระบบอื่นๆอีกมากมายแต่ว่ายังไม่เปิดนะครับก็เล่น story ไปก่อนกันแล้วกันนะครับส่วนด่านเนี่ยเขาจะเอาจาก Rockman ภาคต่างๆนะครับอย่างเช่นเงี้ย Rockman X Rockman X สี่เนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้ใช้คำว่าประยุกต์นะ อ่ะก็คือด่านมันจะไม่ยาวมากเหมือนกับเขาจะหั่นหั่นหั่นมาในแต่ละด่านของภาคหลักอ่ะมันจะไม่ได้แบบเล่นยาวๆเหมือนในเวอร์ชันที่เราเคยเล่นมาก่อนนะครับเอาล่ะก็เดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักด่านหนึ่งกันละกันพอดีผมเล่นมาถึงด่านนี้แหละจะเห็นว่าพลังไม่พอเห็นไหมครับเกมนี้มันจะเป็นลักษณะเกมมือถือก็คืออยู่ที่ ซี พี หรือว่าค่าความเก่งของตัวละครเป็นหลักเพราะฉะนั้นผมย้อนกลับไปเล่นด่านหนึ่งขีดหนึ่งกันละกันและนอกจากนี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วนะครับมีระบบกวาดล้างด้วยเคยผ่านสามดาวแล้วสามารถกวาดล้างได้นะครับก็มีกวาดล้างธรรมดากวาดล้างสิบรอบอะไรอย่างนี้เป็นต้นส่วนตัวละครก็สะสมเอาเปิดกระป๋องเอาก็ได้อะไรอย่างนี้อาวุธก็เช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเริ่มเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเคเริ่มได้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นฉากของ Rockman X เนาะ วิธีการบังคับก็ดูครับด้านขวาเนี่ย คือมันเปลี่ยนปืนไปแล้วไม่ได้ใช้ Rock Buster เห็นไหมครับเพราะว่ามันอยู่ที่ความแข็งแรงหรือความเก่งของตัวละครเป็นหลักนะครับแล้วก็มีกด skill เห็นนะเนี่ย เห็นไหมอันนี้ก็ชาร์จ Rock Buster แล้วปล่อยเห็นป่ะเอออันนี้คือจะเป็น skill ของบอสที่ติดตั้งมาครับก็คือมี on กับ off สังเกตเวลาผมยิงว่า ยิงออกไปดอกแรกเป็นไอ้หนามก็คือเป็นความสามารถของบอสตัวนี้นั่นแหละแล้วดูเลือดมันก็จะมีตัวพลังงานด้วยนะครับถ้าเกิดเรายิง skill ของบอสหมดเนี่ยมันก็ต้องรอชาร์จใช่ไหมครับ ไม่ต้องไปเก็บของมันชาร์จออกมาเอง <laughs> มันชาร์จออกมาเองแล้วก็การสไลด์การกระโดดก็มีสองจังหวะนะครับกระโดดก็สไลด์ได้เลยนะครับคือไม่ต้องไปเก็บ armor มาคือทำได้เลยการกระโดดสองจังหวะอะไรอย่างนี้นะครับแต่เวลาบังคับเนี่ยผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมติผมยิงอยู่ แล้วผมจะกระโดดผมสไลด์ได้เลยคือไม่จำเป็นต้องปล่อยเมาส์ใช้คำนี้ละกันไม่จำเป็นต้องปล่อยนิ้วโป้งนะครับแล้วก็การ dash กระโดดเช่นเดียวกันสามารถสไลด์ได้เลยเห็นไหม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็เริ่มเลยกันแล้วกันนะครับป่ะ ยังไม่เห็นว่ามี auto แต่อย่างใดนะครับคือมันไม่น่าจะ auto ได้ด้วยแหละ อ้าว มีหุ่นยนต์ให้ขับด้วยแจ่มไปเลยครับผมใช้ skill หน่อยสินี่แน่ ยิง missile ใส่หน่อยเออ พอเราขึ้นไอ้เจ้าโตหุ่นยนต์นี้เราไม่ต้องซีเรียสมากครับถึกครับผม แต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเวลาสไลด์แล้วเนี่ยพอจะกดโจมตีแล้วแกหยุดเลยหยุดแบบดื้อๆเลย <laughs> หยุดเลยดื้อๆเลย ยิง missile สิเออ dash เออไป เวรกรรม มันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดสไลด์กระโดดดิเออมันต้องอย่างนี้แหละที่ผมคิด นี่แน่ล่วงไปเลยครับเจอไปสอง combo เอาโดดติดโดดติดอีก โอเค ถึงเวลาลงแล้วครับลงก็คือด้านซ้ายครับด้านล่างหลอดเลือดครับแล้วก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมมีอาวุธรองด้วยคือเกมนี้มันพกอาวุธมาได้สองอันอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปใช้ดาบซีโร่แล้วกันครับนี่เป็นไงครับเหมือน เอ็กซ์ สี่ เลยป่ะกระโดดฟันแบบเนี้ยโคตรชอบเลย <laughs> แล้วเวลากด dash ต้องกดค้างไว้นะมันถึงจะ dash ไกล เนี่ยเป็นไงล่ะเจ๋งวะล่ะมาเด้เอาถึงบอสเลยนี่หว่า มา warning warning ชาร์จ Rock Buster รอได้ไหมไม่ได้นะครับถ้าเป็น Rockman X เราชาร์จ Rock Buster รอได้เลยตอนนี้ใช่ไหมครับ มา เฮ้ยโดดไม่ถึงเอ้ยชุบนี่สองจังหวะ นี่แน่นี่แน่ ยิงเอาดีกว่าไหม ยิงเอาเหอะ เออเอ้ยโดดโดดชุบเออ ยิง Rock Buster บ้างชาร์จนานแล้ว เฮ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลยจริงๆอยู่ตรงนี้น่าจะหลบพ้นไม่พ้นครับดูพื้นครับมันมีจุดแดงๆ โดดโอเค ชาร์จ Rock Buster รอ ยิงตูม โดนเปล่าวะหน้าไม่ได้ดูเลยนี่เนี่ยยิง missile ใส่ missile ใส่เรียบร้อยครับผม อย่างที่บอกการเล่นจะแตกต่างไปจากเดิมนะครับก็มีสกง skill ให้กดเพียบเลยบางทีก็มองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่า ยู ไอ มันบัง <laughs> ก็ประมาณนี้ลักษณะการเล่นประมาณนี้นะครับ ต้องปรับตัวเล็กน้อยนะสำหรับคนที่เล่น Rockman X มาโดยตลอดนะฮะ โอเคพอมันมาเป็นอยู่ในรูปแบบมือถือแล้วก็จะมีการเก็บสามดาวด้วยนะครับก็เล่นให้มันไวๆอ่ะจบไวๆเห็นไหมครับแล้วก็พลังอย่าให้ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้สามดาวทุกด่านแล้วนะครับเลเวลจะค่อนข้างง่ายในช่วงแรกนะครับแล้วก็เรื่องของระบบต่างๆเนี่ยก็คือจะเปิดตามเลเวลนั่นเองนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีกันละกันเอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นด่าน หนึ่งขีดสอง เนี่ยแต่ว่าผมต้องไปเพิ่มพลังก่อนใช่ไหมครับแต่ผมจะเปิดกายปองก่อนเผื่อเราได้อุปกรณ์ดีๆหรือว่าตัวละครดีๆมานะครับการเปิดกายปองคืออยู่ตรงนี้ครับแคปซูลครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีแคปซูลฟรีอยู่นะก็เปิดได้เลยครับแล้วก็เงิน cash ผมมีมากเพียงพอที่จะเปิดได้สองรอบนะครับแล้วมันมีตู้อะไรบ้างนะครับมีตู้อาวุธด้วยแต่ว่าอาวุธเนี่ยมันจำกัดแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็สุ่ม หนึ่งสองเก้าศูนย์นะต่อหนึ่งครั้งนะครับมีโอกาสได้ rank S ประมาณนี้เลยนะฮะดูหน้าตู้เป็นหลักครับแล้วก็มีเป็นตั๋วฟรีการันตีเกรด S หนึ่งตัว แล้วก็มีแคปซูลที่ใช้เงินในเกมครับก็คือสุ่มฟรีวันละหนึ่งครั้งด้วยงั้นก็เปิดไล่ไปเลยแล้วกันเอาอันนี้ก่อนครับแคปซูลฟรีไปก่อนครับฟรีวันละหนึ่งครั้งครับ ขอแบบเจ๋งๆเลย เอาแบบซีโร่เกาะดำก็ได้วะ มา ใครจะ skip ด้านขวาบนนะครับ อืม และเป็นและดันได้ตัวที่มันต้องได้อยู่แล้วตามเนื้อเรื่องอ่ะ <laughs> Excel แต่ไม่เป็นไรครับ ก็คือเราได้ตัวซ้ำเราไปอัปเกรดได้ตามสไตล์เกมมือถือจีนอ่ะอันนี้เกมนี้จากจีนนะครับ โอเค แล้วถ้าเกิดสุ่มครั้งต่อไปก็เห็นไหมครับ ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวผมสุ่มอันนี้ต่อเลยแล้วกันครับ เอาตัวละครครับ อาวุธก็น่าสุ่มนะ มันจะทำให้เราเก่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด เดี๋ยวผมขอดูก่อน ถ้าเกิดผมได้ตัวดีผมจะไปสุ่มอาวุธ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีสีม่วงมีอะไรด้วยเมื่อกี้แวบๆ นี่ก็เป็นอาวุธนี่ เออ อ้าวได้แรง เอส งี้ไม่ต้องไปสุ่มอาวุธแล้วนะ คือตู้นี้มันมีทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธไง ถ้าตัวละครจะออกมาเป็น เอ่อ อ้าว อยากได้พี่แกก็มาว่ะ Black Zero ครับผม Zero เกราะดำครับ อ่า ก็เข้าใจแล้ว คือเราสามารถดูที่แสงของตรงนี้ได้เลยครับ ว่ามันจะเป็นระดับไหน ถ้าระดับ B ก็คือเนี่ยนะเป็นสีฟ้า และตัวนี้ก็ซ้ำอีกแล้วครับผม สีฟ้าข้ามๆไปบ้างนะ ข้ามเลยครับ อ๋อ แม็กซิโม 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 อ้าว ซ้ำอีกแล้ว ข้ามไปจ้ะ นี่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  มาครับผม มูรามาสะครับ <laughs> มูรามาสะ rank S ครับผม อ้าวลองแมนเอ็กโอเคจ้ะ สีม่วงซีโร่ครับผม ผมนี่มีดวงกับซีโร่จริงๆ ก็น่าจะครบแล้วนะฮะ ก็เนี่ยแหละครับ บรรยากาศการเปิดไก่ปองเดี๋ยวผมจะเปิดอีกแพ็คหนึ่งเลยนะครับ เนื่องจากเราได้อาวุธ rank S แล้วนะฮะ ก็จะไม่ไปเปิดอีกตู้แล้วนะ โอเค เปิดเลยอีกรอบคราวนี้เดี๋ยว skip เลยกันแล้วกันนะครับ เราสามารถดูได้เลยว่าเราจะได้ตัวดีไม่ดีตั้งแต่ตอนนี้เลยใช่ไหมครับ ที่มันอยู่บนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้สีม่วงอันเดียว อันนี้คืออย่างเกลือเลย skip ไปเลยแล้วกัน ไอ้คำว่า skip ของมันเนี่ยคือ ถ้าเกิดว่าเราได้ตัวที่ไม่ซ้ำมันก็จะมาแนะนำตัวอยู่ดีนะครับ โอเคก็ตามนี้กันแล้วกันครับ เกลือไปเลยรอบแรกนี่ดีดีรอบนี้นี่อย่างเกลือนะฮะ เอาล่ะ ต่อไปเดี๋ยวเปิดสุ่มตั๋ว rank S หนึ่งตัวแน่นอนครับ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าได้อะไรนะครับ เงวไม่มีตั๋วเหรอ นึกว่ามี <laughs> โอ้น่าเสียดาย น่าเสียดาย อ่า ต่อไปครับนี้ฟรี อันนี้สาวๆเพียบเลย เปิดมาสาวๆก็แล้วกันครับ เงวได้เป็นอาวุธ เออขอโทษได้เป็นไอเทมทั่วไปนะครับ คือแพ็คนี้มันเป็นแพ็คธรรมดาไง ใช้เงินในเกมเปิดนะครับ ก็ตามนี้ครับบรรยากาศการเปิดแกปอง เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของอุปกรณ์ที่เราได้มากันดีกว่า แล้วก็ตัวละครด้วยนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับติดตั้งครับก็จะมีอาวุธเกราะแล้วก็ชิปนะครับ ซึ่งอาวุธเนี่ยก็คือที่เราเปิดได้มาเมื่อกี้เผื่อจะอัปเกรดนะครับ อย่างเช่นดาบมุรามาสะเงี้ยอัปเกรดได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้แกลเลอรี่แกลเลอรี่ไม่ใช่อัปเกรดนะ แค่เป็นการ เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนกับเป็นแต้มค่าความคืบหน้าของอุปกรณ์อ่ะเราเข้าไปดูได้นะครับอย่างเช่นเราได้รับมาเนี่ยมันก็จะผ่านอันนึง เอาไปผ่านด่านเอาไปอัปเกรดอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะมันเป็นแกลเลอรี่ของตัวอาวุธซึ่งตัวละครก็มีนะตรงเนี้ยแล้วถ้าเกิดเราอยากจะเอาอาวุธนี้มาติดตั้งก็กดติดตั้งได้เลยนะครับเนี่ยแล้วมันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะแทนอาวุธไหนก็เปลี่ยนอาวุธรองแล้วกัน โอเคเสร็จแล้วนะครับก็ดูด้านซ้ายต่อมีการอัพเลเวลนะครับก็ใช้พวกชิปพวกนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็กดตรงนี้ได้เลยครับ เลเวลก็จะไม่เกินเลเวลของตัวละครหลักนั่นแหละนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของการอัปเกรดนะครับก็คือจะใช้แต้มนี้ครับ เอ็ม พี นะแล้วก็เลือกได้ว่าจะเพิ่มอะไรเพิ่มโจมตี เอช พี ความแม่นยำโชคดี Critical อะไรเงี้ยนะครับก็ผมอาจจะเพิ่มอัตราคลิก็แล้วกันครับ ตราบใดที่มีแต้มนี้นะครับก็มาเพิ่มได้แล้วก็มีการอัพดาวครับก็คือต้องได้ ชิ้นส่วนมาก่อนนะครับก็คือเปิดกระปองซ้ำนั่นแหละก็มาอัปเกรดดาวได้ครับและความสามารถของ skill ก็จะมากขึ้นด้วย ส่วน skill นะครับก็จะเห็นว่าสามารถปลดล็อกได้ตราบใดที่เกิดเรามีของนะฮะถ้าเกิดเราไม่มีของก็ปลดล็อกไม่ได้แล้วของพวกนี้หามาจากไหนก็คลิกเข้าไปเลยแล้วก็กดตัวบวกครับมันก็จะมีบอกว่า drop จากที่ไหนบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดเราผ่านด่านนั้นไปแล้วแบบสามดาวคุณก็ไปกวาดล้างเอาเลยนะกวาดล้างสิบ สิบรอบสิบรอบสิบรอบแป๊บเดียวก็สามารถมาอัปเกรดความสามารถพวกนี้ได้แล้วนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าไงเสริมให้กับ skill ของเราเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองเช่นเนี้ยเพิ่ม cri ใช่ไหมครับอย่างไงเนี้ยลดความเร็วเป้าหมายเมื่อโจมตีเห็นไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็นชิปนั่นเองชิปของบอสที่ผมติดให้กับอาวุธของล็อกแมนก่อนหน้านี้ที่ยิงออกมาเป็นหนามนั่นแหละครับแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้แต่มันต้องสอดคล้องกันด้วยนะอย่างเช่นอาวุธบอสที่ผมมีอ่ะมันเอามาติดตั้งอาวุธระยะประชิดไม่ได้ต้องไปติดตั้งกับปืนอะไรแบบนั้นเป็นต้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูอาวุธอีกอันหนึ่งของผมครับอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ปืนปะเนี่ยปืนใช่ไหมปืนสเปรย์ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวดูได้ติดชิปได้ไหมติดได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอาปืนนี้มาใช้แทนเพราะนั้นก็คือควรจะอัพเลเวลไว้ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ติดตั้งนะครับแทนอาวุธหลักไปครับผมใช้ rank S สองอันเลยคราวนี้นะฮะ โอเคย้อนกลับมาครับส่วนเรื่องของตัวละครครับก็คลิกเข้าไปดูได้ครับก็อย่างเมื่อกี้มี Black Zero ใช่ไหมที่ผมได้มานะครับก็มีตัวแกลเลอรี่อีกแล้วเห็นไหมครับแล้วก็การอัปเกรดสกง skill ก็ได้นะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องอัพดาวให้ได้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวมันจะอัปเกรด skill ได้นะครับเนี่ย skill ก็มีสองท่าใช่ไหม อ่าก็ลองดูกันแล้วกันนะครับส่วนด้านบนนี้ก็คือยังเลือกไม่ได้เลยเพราะว่าต้องอัปเกรดดาวก่อนมันจะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครด้วยนะครับมีทั้ง skill active และ passive เห็นไหม passive ก็คือเหมือนเมื่อกี้คือมันเหมือนอาวุธเลยเอางี้แล้วกันตัวละครกับอาวุธอะคล้ายๆคลึงกันเลยนะคล้ายขึ้นมากนะครับโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลุยอีกสักด่านหนึ่งกันแล้วกันนะครับได้ตัวละครใหม่มาแล้วนะฮะ หนึ่งขีดสองไว้ กดออกรบเลยนะฮะแล้วคราวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครครับ Black Zero มาครับผมแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะฮะซึ่งตอนนี้ ซี พี ของผมเนี่ยเกินกว่าที่เขาแนะนำแล้วนะครับงั้นก็ไปเลยครับผม โอเคมาเดี๋ยวเราลองดูอาวุธกันดีกว่าครับเป็นยังไงครับ โอเคนะใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เปลี่ยนอาวุธดิ นี่ครับโอ้โหดาบมุรามาสะมืด เออเราเป็นซีโร่ครับต้องอย่างนี้เออ แล้วมีพลังงานด้วยนะใช้ดาบเดี๋ยวฟันรัวๆไม่ได้นะฮะ เออเออ มาดิ นี่แน่ควงควง ไป จากดาบม่วงกลายเป็นดาบไฟครับอย่างเท่เลือดลดอย่างไวเลยเปลี่ยนเป็นอาวุธดีกว่า <laughs> แล้วแล้วยาก็ไม่ค่อยมีให้เก็บเออผมลืมไปอย่างหนึ่ง เวลาเราเล่นนะครับมันจะมี item ลับด้วยนะที่เป็นก้อนสีม่วงๆครับเราต้องหาเองนะว่ามันเนี่ย drop จากตรงไหนนะครับบางทีมันก็แบบซ่อนอยู่อ่ะเราต้องหาเองนะ อันนั้นก็คือถือว่าเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งของเกมเนี่ยครับก็คือหาของที่ซ่อนอยู่นะฮะ ปืนนี้ใช้ยากเหมือนกันเนี่ยแต่ว่ามันโดนหลายตัวอยู่พลังงานหมดอย่างไวเลยเพราะว่ากระสุนแค่ยี่สิบห้านัดอ่ะ เนี่ยเนี่ยมีทางลงอย่างเงี้ยลองดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเอ้ยเดี๋ยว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 อืมมันจะเล่นผมละ แหม บอกแล้วครับว่าเราต้องช่างสังเกตนะครับเกมนี้ผมว่าผมไม่ไหวอีกอะมัวแต่เล่นน่ะเลือดจะหมดแล้วเนี่ย ถึงบอสยังถึงบอสละใช่ไหม ลองใช้ skill ดูดิ นี่ท่าเดียวกับ Rockman X เลยนี่หว่าที่ผมมีอ่ะ ลองท่านี้ดิโอเคท่านี้คือเหมือนเหมือนใน Rockman X สี่เนาะ โอเคครับ เกือบจะไม่ผ่านทำเป็นเล่นไป ช่วงแรกไปใช้ดาบเล่นไงคือดาบมันฟันกระสุนทิ้งไม่ได้อ่ะเซ็งตรงนี้แหละเออถ้าเป็นดาบฟันกระสุนทิ้งได้นะเหมือนในภาค เอ็กซ์ สี่เนาะเพราะ Black Zero ก็คือเอาดาบฟันกระสุนได้ใช่ไหมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะนะมันก็นานแล้วเนาะ นั่นแหละครับผมก็ประมาณนี้ครับวิธีการเล่นครับทีนี้เราไปดูระบบอื่นกันบ้างดีกว่า กลับเข้าไปดูที่ระบบ Dive นะครับตอนนี้ระบบท้าดวลเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือท้าดวลกับบอสนั่นแหละครับก็ถ้าเกิดเราดูนะมันจะเป็นลักษณะของการสะสมดาวคล้ายๆกับลุยด่านนั่นแหละแต่ว่าอันนี้จะเน้นบอสเป็นหลักนะครับแล้วก็จะได้รับพวกอุปกรณ์อาวุธของบอสด้วยจะได้เอามาฝังชิปให้กับอุปกรณ์หลักของเราเนาะ นั่นแหละก็อย่าลืมมาลงนะครับจะได้มีอาวุธบอสที่หลากหลายมากขึ้นนะครับและเกมนี้มี พี วี พี ด้วยครับซึ่ง พี วี พี เป็นแบบเรียลไทม์นะครับอ่าเดี๋ยวลองดูเลยจับคู่ไปเลยครับผมแล้วก็เลือกตัวละครที่เก่งที่สุดที่เรามีนะฮะไป โอเคเจอคู่ต่อสู้เรียบร้อยแล้วนะฮะมีสามชีวิตนะฮะก็เป็นเป็นการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นจริงๆนะครับเรียลไทม์นะครับอันนี้ ศัตรูอยู่ไหนศัตรูอยู่ไหนโอ้ยโหมันเปิดมาเลย เดี๋ยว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  ทำไร นี่เนี่ยไดโคเซน ไดโคเซน เปิดมาระยะไกลกว่าผม เอาเด้เอาเด้ ซี พี เยอะกว่าก็ได้เปรียบนะครับ <laughs> เฮ้ยหันไปหาใคร เอ้ยโอ้โห skill ไม่ทันผมไปกด skill อะไรวะกดออกกดผิดปุ่มเหมือนกัน <laughs> เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ไปไหนละ เออ ผมรอลงมาแล้วผมกดท่านี้เลยมาเด้มาเด้ มุมอับมามุมอับพี่รอเลยตรงเนี้ย ตูม เอามุม ผมจะตายเอาผมโดน skill เอ้ย ผมพลาดแมตช์แรกอะถ้าแมตช์แรกไม่พลาดนะ เรียบร้อยโอเค เอาเนี้ยผมต้องระวังเพราะว่าเมื่อกี้ผมโดนอัดตรงเนี้ยแล้วผมจะตายเอา โดนโคตรแรงเลย นิดเดียวนิดเดียวเออมันต้องอย่างนี้สิวะ <laughs> นิดเดียวเองเกือบแพ้แล้ว comeback is real ก็เนี่ยแหละครับ พี วี พี ครับ พี วี พี คนอื่นจริงๆนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้อยากจะสู้ก็สู้เลยครับอ่ะ add เป็นเพื่อนหน่อยครับกระชับมิตรกระชับมิตรนี่ สำหรับระบบเพื่อนนะครับมันจะแอบอยู่ด้านซ้ายนะครับเห็นไหมแล้วก็ดูได้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะ add ใครก็ add add ไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีเพื่อนแล้วเนี่ยถ้าจะไม่ผิดคือเราสามารถส่งพลังงานหากันได้ก็ใช่แหละมันมีปุ่มรับพลังงานอยู่ตรงเนี้ยใช่เลยนะครับอย่าลืม add กันนะครับแล้วก็เรื่องของกิจกรรมต่างๆก็ลองดูนะขึ้นจุดแดงๆแสดงว่ามีอะไรมาให้เรารับด้วยนะครับหรือว่าการแจ้งข่าวสารเราไปอ่านดูหน่อยก็แล้วกันครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ผมลืมพูดไปเลยคือมันมีภาษาไทย <laughs> อันนี้ลืมพูดเลยตั้งแต่ต้นคลิปบางคนอาจสงสัยมีภาษาไทยด้วยเหรอวะมีนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้เล่นแล้วมาเป็นภาษาไทยอ่ะไปที่ setting ได้เลยมันมีการปรับกราฟิกไม่พอนะครับดูด้านซ้ายมันจะมีตัวของทั่วไปเกมซึ่งภาษาเนี่ยจะอยู่ในเกมครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย อ่ามีภาษาไทยนะครับมีภาษาไทยอันนี้ลืมพูดไปเลยเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้เหมือนกันคือการมีภาษาไทยนั่นเองแล้วก็ก่อนไปเปิดกระปองเนี่ยอย่าลืมรับของรางวัลก็ด้วยนะเอออันนี้คือลืมทุกสิ่งอย่างเลยครับผม อ้าวได้มาอีกพันหนึ่งก็เอาสิรออะไรล่ะ เปิดเลยแคปซูลอีกรอบหนึ่ง อยากได้อ่ามีล็อกแมนเกาะดำยังไงยังไม่มีนะ อาจจะเก็บไว้รอเปิดเกาะดำก็ได้ถ้ามีนะครับเกาะมังกรอ่ะ เอ็กซ์ สี่ อ่ะโคตรชอบเลย เอ็กซ์ สี่ หรือ เอ็กซ์ สาม วะจำไม่ได้ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีของดีตัวหนึ่ง skip แล้วกันไม่เป็นไรเพราะยังไงของที่ยังไม่ได้แกก็จะมาโชว์อยู่แล้ว ปืนสามเหลี่ยมอืมนี่ครับผม Gatling ครับผมปืนกลนรก ไฟนี่ล้อมรอบเลย น่าสนใจครับผมว่าน่าจะดีกว่าปืนไฟฟ้าเหรอวะ <laughs> ไม่รู้นะไม่รู้นะ โอ้ได้ตัวละครผู้หญิงด้วย rank อะไรอ่ะ rank A ป่ะอ่าสีม่วง rank A ครับมาริโน ก็ประมาณนี้ครับผม ทีนี้ระบบอื่นๆมีอะไรอีกบ้างก็คือจะมีภารกิจนะครับก็รับรางวัลนั่นแหละอย่าลืมมาทำภารกิจรับรางวัลนะครับมันมีรางวัลประจำวันนะครับอย่าลืมมาทำให้ครบนะครับได้รับ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับทำให้เลเวลเราสูงขึ้นไวขึ้นนะฮะ ของเพียบครับผมกดรับทั้งหมดเลยก็แล้วกันบางทีกดรับทั้งหมดแล้วมันค้างไปเลยนะ คือเข้าใจว่าคนอาจจะมาเล่นเยอะในช่วงเซิร์ฟเปิดนะครับมันเลยอาจจะมีปัญหาอะไรบ้างเล็กน้อยอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับเกมเพิ่งเปิดครับผม พูดถึงแจกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้เติมเงินสักบาทเปิดกระป๋องได้ตั้งหลายรอบอะ ดูสิโอ้โหใช้ได้เลยครับเอาล่ะแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงคือห้องวิจัยนะครับมีการวิจัยไอเทมนะครับก็ง่ายๆครับเป็นกิจกรรมรับไอตัวรางวัลฟรีนั่นแหละที่เป็นพลังงานอ่ะตามช่วงเวลาแล้วก็รับไอเทมฟรีวันละครั้งแล้วก็ดูด้านซ้ายครับมีวิจัยเลเวลหนึ่งซึ่งอันนี้ก็คือเราสะสมของครบเนี่ยเราเอามาแลกของได้แต่ว่าต้องดูด้วยนะมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีโควต้าอยู่อย่างเช่นอย่างเงี้ย Rockman X อ่ะก็ผมผสมได้แล้วก็ผสมเลยกันละกันนะครับแล้วก็จะได้แต้มวิจัยด้วยนะเนี่ยมันจะได้แต้มวิจัยด้วยแล้วก็เวลาผสมมันมีมันมีนะไม่ใช่กดเสร็จปุ๊บแล้วได้ปั๊บนะครับต้องรอนะครับเพราะนั้นก็ว่างๆเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาผสมด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยวิจัยมันมากขึ้นก็คงมีอะไรผสมให้ได้มากกว่านี้นะฮะ เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็ สรุปเลยนะใครที่ชอบ Rockman ลองมาเล่นดูการเล่นเนี่ยเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่ก็ไม่น่าจะยากเกินความสามารถของพวกเราอยู่แล้ว Rockman เวอร์ชั่นปกติยากกว่านี้เยอะครับอันเนี้ยมันใช้เรื่องของ <laughs> ซี พี เป็นหลัก เออนะแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ